ผมได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมมากนะครับเพราะว่า ตามปกติที่เรา ศึกษาจากที่อื่นมานะบางทีบางครั้งมันอาจจะ มีเนื้อหาอะไรต่างๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับสำหรับอาจารย์ที่มาสอนให้เราลักษณะนี้เรื่องของการวิจัย การอ่านในชั้นเรียนนี้นะครับผมคิดว่าประโยชน์ต่างๆที่ผมได้รับจากท่านอาจารย์ อาจารย์ได้สอดแทรกในเรื่องของเทคนิคนะครับเทคนิคการสอนหลายๆอย่างนะครับที่จะมีผลต่อเรื่องของการวิจัยทำเราให้เราสามารถที่จะ นำไปใช้ให้กับเด็กนักเรียนได้นะครับสิ่งที่ผมได้จากประสบการณ์นี่แหละที่จะต้องเอาไปปรับปรุงในเรื่องของการเรียนการสอนให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อไปประยุกต์ใช้ ตลอดจนที่จะทำให้ ผู้เรียนนั้นสามารถที่จะได้เทคนิคใหม่ๆนะครับได้ความรู้ใหม่ๆนะเพิ่มขึ้น แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราได้รับความรู้จากอาจารย์ครั้งนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับตัวผมเองนะครับและก็ผู้เรียนนะครับที่สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมขอบคุณครับ